หรับผู้ที่เกิด ในวันศุกร์ สงกรานต์นี้ชนสงกรานต์หน้านะ วันศุกร์นี่ แม่ ดวงดี เตรียมตัวรับทรัพย์ ดูเหมือนกับว่าการเงินการทองของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะ จะดีจากการที่ ไปเจรจาเอาไว้ ไปคุยกับใครเอาไว้ว่าตัวเองเนี่ย จะขายสิ่งนี้ มีการเหมือนกับว่าการตอบรับที่ดีนะ คล้ายกับ ดวงของการค้าขายเปิดไงพอดวงเปิดแบบนี้นะ ขายแล้วก็ขายง่าย ไปขอความช่วยเหลือไปเจรจากับใครเนี่ย ก็จบง่าย คล้ายๆกับว่า มันพร้อมไง ที่จะ คุยแล้วเนี่ย ปิดการขาย ได้เงินกลับบ้านเออ ข้อดีนะ ของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงสงกรานต์นี้ชนสงกรานต์หน้านะ เวลา ที่พูดอะไรแล้วเนี่ย พอวาจาใช้การได้ดีคนเขาตกลงใจกับเรา ตกลงใจก็มีสองเรื่องนะ <laughs> เรื่องแรกก็คือ เขาก็ ให้เงินให้ทองเรา ตามที่ต้องการเรื่องที่สองก็คือ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาตกลงกันได้ ใครนะที่มีแฟนวันศุกร์นะในช่วงปีนี้นะ ถ้าหากว่า งอนอะไรเขานิดหน่อยเนี่ยเจอเขาง้อเนี่ยใจอ่อนโหคนวันศุกร์นี่ โดยพื้นฐานเนี่ย เป็นพวกเสน่ห์แรงอยู่แล้วไง พอเสน่ห์แรง ใครจะโกรธคนมีเสน่ห์ก็โกรธได้แป๊บๆ <laughs> สักพักหนึ่งก็ไง ก็ต้องหายโกรธ ก็ต้องหายงอนเขา เสร็จเขาหมด <laughs> คนเกิดวันศุกร์นะ สิ่งที่เป็น โชคดีหรือว่าดวงดีก็คือคำพูดคำจาใช้การได้ดีเจรจาแล้วปิดการขายได้เจรจาแล้ว คนรักเขามี ความรักความผูกพันดี จะไปแต่งงานสู่ขอมั่นหมายก็เหมาะนะ เออเออมันเป็นปีที่คนวันศุกร์นั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะในเรื่องความรักนะ ไปพร้อมๆกับการเงินการทองด้วยอันนี้คือข้อดี พูดข้อดีให้เห็นก่อนสงกรานต์ปีนี้ชนสงกรานต์ปีหน้า แต่มันก็มีข้อที่ เหนื่อยๆเหมือนกันนะเออเวลาพูดก็ต้องพูดให้ครบทุกด้าน คนวันศุกร์นะ ถ้าถามว่าจุดที่จะเหนื่อยๆคืออะไร หนึ่ง ไม่รู้เป็นไงนะพวกเราหลายคนเจอนะ หนึ่ง ไม่รู้อากาศมันร้อนเลยไง <laughs> คนเกิดวันศุกร์ จะเหนื่อยก็เพราะตัวของเราเองเนี่ย ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล บางครั้งอ่ะ อะไรที่มันไม่สบอารมณ์สักหน่อยหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นภาษา โบราณหน่อยเขาเรียก ล้มกระดานไปเลย ไอ้ที่ตั้งใจมาทั้งหมดไม่เอาละ จู่ๆก็ท้าแฟนเลิก <laughs> หรือไม่จู่ๆแฟนก็ท้าเลิกหรือไม่จู่ๆ ก็เลิกกันกับแฟนไม่รู้ใครเลิกใครก่อนก็ ไม่สำคัญสำคัญที่สุดท้ายปลายทางคือโอ้โห มันเหมือนกับ อยู่บนเส้นด้ายเลยว่า จะคบไม่คบจะรักจะเลิกจะแต่งไม่แต่งจู่ๆก็แบบล้มกระดานไม่แต่งกันละไม่รักกันละเลิกกันละอะไรเงี้ย คือถ้าหากว่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะ มีโอกาสที่จะเจอแบบนี้ซึ่งมันน่าตกใจพอสมควรมันบีบหัวใจไงเหมือนกับว่า เออแทนที่จะ ไปในทางที่ราบรื่นแต่ว่า พอเราอ่ะ เจอกับอะไรที่มันกระทบ ใจกระทบอารมณ์แล้วเรา ทนไม่ได้ เขาเรียกตกหลุมพรางตัวเองที่จะไป เขาเรียกนะ ใช้อารมณ์ไปในทางที่ผิด ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าควบคุมตัวเองได้นะพวกเรา เราอ่ะ ก็มีโอกาสที่จะควบคุมคนอื่น และควบคุมสถานการณ์และควบคุมชีวิตได้ บ้างอย่างน้อยอย่างน้อยใช้คำว่าควบคุมได้บ้างก็ยังดีกว่าควบคุมอะไรไม่ได้เลยดังนั้นวันศุกร์จ๋าได้โปรดกรุณา คำแนะนำของอาจารย์นะได้โปรดกรุณาเริ่มจากการควบคุมตนเองอ่ะให้ได้ก่อน ควบคุมตนเองอ่ะ ให้อารมณ์อยู่ในร่องในรอย ให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ นะ แบบนี้ เราก็จะมีความรู้สึกว่า เออ ชีวิตมัน ราบรื่นมากขึ้น ทำไมชีวิตราบรื่นมากขึ้นรู้ไหม ก็เพราะว่าส่วนมากแล้วน่ะเราสามารถที่จะ จัดการกับ ปัญหาที่มันเกิดจากความไม่สบอารมณ์เราได้ไง เออไม่จะทำให้คนที่รอบข้างเราเขารักเราแล้วก็ยอมเราพอย้ำอีกทีนึงว่าจุดแข็งของเราในช่วงสงกรานต์นี้ชนสงกรานต์หน้าใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องของการที่เราได้ ผลประโยชน์จากการเจรจาในรูปแบบเงินทอง ได้รับความสำเร็จในเรื่องของการตอบรับทางด้านความรักบางคนบอก ที่ผ่านมา อยากจะสรุปเรื่องความรักลองสรุปไม่ได้สักทีหัวปีนี้มันสรุปได้พวกเรา มันสรุปได้นะมันสุขนะ แต่มีเงื่อนไขข้อเดียว <laughs> ย้ำพูดไปก็วนกลับมาที่เดิมอย่าเพิ่งรำคาญแต่มีเงื่อนไขข้อเดียวคือ ห้ามใช้อารมณ์โดยเฉพาะอารมณ์ชั่ววูบอ่ะตัดสินปัญหานะพวกเรา <laughs> ห้ามเลยนะห้ามได้โปรดกรุณาคือบางทีอ่ะ อาจารย์เห็นดวงแบบนี้ อาจารย์ก็เสียดายไงเสียดายที่ว่ามันเหมือนกับเราอ่ะใกล้ที่จะคว้ามันได้แล้วนะ ไอ้เรื่องเงินทองก้อนเนี้ย ไอ้เรื่องใจคนเนี้ยที่มันจะสำเร็จเนี่ยมันใกล้ที่จะคว้าได้แล้วนะแต่บังเอิญ บังเอิญมันมีจังหวะหนึ่งที่มัน มันไม่สบอารมณ์ ก็เลยใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ก็เลยแสดงออกแบบ ก็ได้เลยเดียว เหมือนกับ ไม่ไม่ไม่เก็บเอาสิ่งที่ เป็นความ บาดคมเอาไว้อะมันก็เลยกลายเป็นว่าการแสดงออกเรามันมันไปบาดลึกไปกรีดในหัวใจของใครบางคนเข้าอย่างเงี้ย แล้วต้องต้องไม่พลาดจุดนี้นะแล้วจะได้ดีมากเพราะย้ำอีกทีนะว่าถ้านับ ในบรรดาเจ็ดวันอาจารย์มองว่าวันศุกร์เนี่ย ค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นในแง่ของผลลัพธ์แต่ก่อนที่จะไปถึงกระบวนการที่ได้ผลลัพธ์นั้นน่ะในใจเรามันรุ่มร้อนมันวุ่นวายมันคิดกลับไปกลับมาสังเกตดูว่าตั้งแต่สงกรานต์นะปีนี้ชนสงกรานต์หกหกจนสงกรานต์หกเจ็ดเนี่ยวันศุกร์จะคิดเลยวนไปวนมา นอนหลับไม่ค่อยเต็มตื่น แล้วก็จะรู้สึกว่า เอ่อเขาเรียกว่าพายเรือ นะในในอ่างเหรอวนไปวนมาหาข้อสรุปไปได้บางทีคิดจนโอ้เอาเอามือเอามือแบบว่ากายหน้าผากคิดจนเช้าเลยบอกเออ จะเอายังไงดีทำนองนี้ <laughs> เออ ก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก็ใช้ การ คิดในขณะที่มีสติพยายามอย่าคิดอะไรสดๆ พูดอะไรสดๆนี่ไม่ได้ นะ สิ่งที่สำคัญข้อหนึ่งก็คือการรู้ดวงชะตาเจาะลึกเฉพาะดวงเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเราต้อง เอาชีวิตไปผูกกับธุรกิจกิจการอะไรหรือเอาชีวิตไปผูกกับใครบางคนเนี่ย คำแนะนำคือให้ใช้วันเดือนปีเกิดนะถ้ารู้เวลาด้วยของตัวเรา นะกับของคนที่เราจะมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเอามาเช็คเอามาตรวจดูก็จะพอรู้ได้ว่า เรากับเขาไปด้วยกันได้ไหม ใช่ไหมจะดูแบบ แค่จุดนี้จุดเดียวว่าจะไปด้วยกันได้ไหมจะไปแล้วจะกลับหรือเปล่า หรืออนาคตจะมีด้วยกันยาวไหมถ้าไม่มีล่ะ แล้วตัวเราจะ move on ได้เมื่อไหร่มันจะมีจังหวะที่ตัวเราอ่ะมันจะได้พบเจอคือความรักความสัมพันธ์นะพวกเราพูดถึงความรักเนี่ยนะ มันจะมีเป็นรอบๆเสมอ พอถึงช่วงหนึ่ง มันก็ต้องตัดสินใจกับใครบางคน แต่ถ้าใครบางคนคนนี้ในช่วงที่จะถึงเนี่ยมันยังไม่ใช่มันยังไม่ work เนี่ยอาจารย์ก็จะบอกต่ออีกว่าอ้าวแล้วมันจะมีเมื่อไหร่อย่างไรที่จะไปถึงอันนี้คือเฉพาะดวงเราใช่ไหมแต่เราบอกไม่อาจารย์เราเราเลือกมาแล้วว่าต้องเป็นคนนี้ไอ้คนที่เราเลือกก็ต้องเอาวันเกิดมาเช็คดูไง ว่าจะได้คะแนนสักเท่าไหร่ <laughs> อาจารย์ก็จะบอกได้ว่าอ๋อ สำหรับใครบางคนเนี่ย อนาคตที่จะไปกับเราไปได้ไกลแค่ไหน ใช่ไหมเพราะบางทีเลยต้องไปผ่อนบ้านผ่อนรถกับเขา <laughs> ต้องมีลูกกับเขามันก็ต้องเป็นภาระผูกพันอันยาวนานก็มาเช็คหลังไมค์ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะแม้มันศุกร์ด้วยกันก็ไม่เหมือนกันหรอกอันนี้เป็นแค่ภาพรวมเฉยๆที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นน่ะได้ใช้ศักยภาพให้เต็มที่ได้รวยให้เต็มที่นะแล้วก็ให้ได้คว้าโอกาสที่ตัวเองควรจะได้ในปีนี้นะเป็นโชคเป็นลาภให้เต็มที่ก็ เป็นกำลังใจให้เสมอใครอยากตรวจดวงชะตาจะตรวจครั้งเดียวตรวจแบบ ภาพรวมทั้งปีหรือว่าเจาะลึกกันทุกเดือนเหมือน วี ไอ พี อย่างเงี้ยก็สมัครเข้ามาได้ก็แจ้งเข้ามาหลังมาแอดไลน์เข้ามาอาจารย์จะคอยดูแลให้นะวันศุกร์นะขอให้โชคดีเราพบกัน